สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการเชฟกระทะซอด จะพาพี่น้องสัญจรตลอดข้ามจังหวัด ซึ่งมีพิกัดอยู่ที่บ้านตาตา ตำบลโพกระสัง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ สุดเขตชายแดนไทยกัมพูชาเลยทีเดียวละครับ โดยมีเมนูเด็ดจากท้องไร่ท้องนาให้เราได้ตามหากัน ฉะนั้นท่านผู้ชมโปรดตามมาตามมาอย่ารีรอเลยนะครับ
สำบายดีครับพี่น้อง มื้อในรายการเซฟกระทะซอดครับพาพ่อแม่พี่น้องมาสอดที่ทินกุยครับ บ้านตาตาครับตำบลโพธิ์กะสังอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้เฮาได้มาค้นหาเมนูเด็ดในรายการเซฟกระทะซอดครับในฤดูกาลเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะนะครับในช่วงหน้าหนาวสิ่งที่เฮาหาง่ายที่สุดในฤดูกาลนี้นั่นก็คือหนูนาครับซึ่งอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็คือเป็นศัตรูใน พืชธัญญาหารของเขาเนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้เฮามีน้องไส้ครับผู้เชี่ยวชาญด้านการหาหนูครับ มื้อนี้เพิ่นสิได้มาซอยหา วัตถุดิบในการนำไปประกอบอาหารครับนั่นก็คือน้องนิวครับซึ่งเป็นคนในท้องที่เนาะนะครับอันมื้อนี้น้องนิวครับมื้อนี้ สิพาอ้ายไปหาหนูนี่เฮาต้องมีอุปกรณ์อีหยังเนี่ยครับ
ต้องมีนี่แหละครับ แวดครับ หรือว่าเอิ่นภาษาลาวว่าบ่วงครับ
อ๋อภาษาลาวเอิ้นว่าบวง
ครับ
ครับลักษณะสิเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แวดหรือบวง นะครับซึ่งคนอีสานนอกตัวไปคงสิ หูจักลักษณะดีเนาะว่ามันเป็นแนวใดนะครับ มื้อนี้ซึ่งหนูเนี่ยฤดูกาลนี้สิหลายปานใดน้องนิว
ก็แล้วแต่ฤดูนะครับ
อ๋อแล้วแต่ฤดูเนาะ
ก็ช่วงนี้เขาเอา รถแทรกเตอร์ลงเกี่ยวก็หนูก็เริ่มหายแน่นะครับ
หนูก็เริ่มหาย
ครับ
ครับซึ่งเอาไปใส่บ่วงมื้อนี้นี่น้องนิวว่าสิได้ประมาณจักโต
สองโตวันหนึ่งโตก็สองโตแล้วครับ
พอหนึ่งโตก็สองโต
ครับ
<laughs> ซึ่งสิได้หลายปานใดก็ขึ้นอยู่กับบ่วงที่เราใส่น้อยใส่หลายเนาะ
ก็
ครับมื้อนี้สิพาอ้ายไปเส้นทางใดเนาะ
ไปพุ่นแล้วครับ เดี๋ยวสิพาไปเดี๋ยวนี้นะครับ
อ๋อพาไปจังสั่นพาเพื่อนพี่น้องติดตามไปเบิ่งกันก็แล้วกันครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ย่างหามาโดนเติมเนาะน้องนิวเนาะ
ครับผม
นะครับก็ได้มาพ้อหูหนู หูหนึ่งนะครับ ซึ่ง เบื้องลักษณะการ อยู่แล้วคือสิมีคนมาใส่แล้ว
ครับ
ครับมันไอไอไอทางเป็นเดินๆเนี่ยเป็นคลองนี่ก็คือ
ฮอยมันย่างนะครับ
ห้อยห้อยหนูยางเนาะ
ครับ
ครับซึ่งในห้อยหนูยางนี่เฮาแยกแยะได้บ่เป็นหนูน้อยหรือหนูใหญ่
ก็น่าสิแยกแยะได้อยู่ครับก็
แยกแยะได้เนาะ
หนูน้อยมันสิ ย่างแบบฮอยเก่าๆน่ะ
อ๋อ
ฮอยมันสิ ละเอียดกว่าแต่ถ้าหนูใหญ่มันก็ย่างไปทั่วทีปนะครับ
ครับ อ๋อ
บ่ย่างตามฮอย
บ่ย่างตามห้อย
ครับ
อ๋อครับบัดนี้เฮาสิไปหาทางไหนต่อบัดนี้ซึ่งนี่ตรงนี้เพิ่นมีคนใส่แล้ว
โพนพุ่นครับ
ไปไปพ่วนพุ่นเนาะ
ครับผม
บ่มีพ่วนนี้ก็ไปพ่วนพุ่นบ่มีพ่วนพุ่นก็ไปพ่วนพี่
ครับ ครับผม
<laughs> ไปเอ้า ลุยต่อ เห็นแนวแล้วบ่ครับนิว เฮ้ยหูมันอยู่ไส โอ้ นี่ครับพี่น้องเฮาพ้ออีกหูหนึ่งครับ เนี่ยมาเบิ่งใกล้ๆครับ หูใหญ่ ใหญ่ ตรงนี้บ่ครับในการที่เฮาสิใส่หนูนี่เฮาต้องใส่จังไดแหน่
นี่ครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ในการ ดักหนูนะครับ
ครับ
นี่คือ ไม้ไผ่เฮ็ด
ไม้ไผ่
แหลมๆไว้เป็นตัวยึดถิ่มลงกับดินครับ
อ๋อ
แล้วก็ลวดมามัดกับไม้ไผ่ไว้ยึดกันไว้
ครับ ยึดกันไว้
แล้วก็ ดึงเนี่ยครับ เฮ็ดให้มันตรงครับบ่ให้มันม้วนกันติดกัน
อ๋อ ให้มันม้วนติดกันเนาะ
ครับ แล้วก็ดึงปรับขนาดได้เลยครับ
ครับขนาดใหญ่ใหญ่หน่อยคือว่าเฮาสิเอาน้อยใหญ่ส่ำใดว่าซั่นต่อไป
แล้ว ครับ
อืม
แล้วแต่เราสิใส่ครับกะว่าหนูใหญ่ก็ปรับใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็กะแบบ
คือเฮาเฮาคาด
พอดีพอดี
เฮาคาดปริมาณตามห้อยห้อยหนูยางเนาะ
ครับ
อ๋อครับบัดนี้เฮาใส่จังไดบัดนี้
นี่ก็ เนี่ยครับ
อืม
ถิ่มลงดินเลย
ถิ่มลงดินตามตามห้อยหนูยาง
ตามฮอย ตรง ก้างหนูพอดีกับหนูมันย่างครับ
อ๋อ ให้มันตรงกลางกับห้วยที่มันยางเนาะ
ครับ
ครับซึ่งท่านผู้ชมเห็นบ่ครับนี่ก็คือมันเป็นร่องเป็นร่องห้อยห้อยทางหนูยางครับ ซึ่งยางมาก่อนหน้านี้แล้ว พอดีเฮามาพอทางมันยางก็เลยได้ปักบ่วงลงไปเพื่อดักจับหนูครับ ไปเฮาสิไปทางไหนต่อบัดนี้
ทางนี้ครับ
อืม เอาละครับพี่น้องนะครับหลังจากที่เราใส่ บ่วงหนูเสร็จแล้วเนาะ ใส่ทั้งเบิดอยู่ประมาณ เก้าหลัง
เก้าหลังครับ
เก้าหลังนี่ครับมือเนาะถามมายามว่าสิมีหนู ถือหลายปานใดครับ <laughs> เมื่อยพอสมควรเว้าไปนำเศร้าไปนำครับหลังจากที่เราใส่บ่วงหนูไปแล้วเนาะบัดนี้สิให้น้องนิวเพิ่นพาไปรอบ้านครับไปเยี่ยมชมวิถีชีวิตของชาวบ้าน ว่าเพิ่นมีกิจกรรมมีหยังแหน่ว่า ในฤดูกาลใดเพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนู่นแหน่เนาะ
ครับผม
นะครับสิให้น้องนิวเป็นผู้แนะนำ นะครับเว้าถึงความเป็นมาเป็นไปของหมู่บ้านเฮานะครับ บัดนี้เฮาไปเมื่ออาบน้ำซะก่อนเนาะ
ครับ
มื้ออื่นจังมายามใหม่
ครับ
ครับบัดหาหนูถือไปเฮาเมื่อบ้านขอบ้านก็แล้วกัน ยามเย็นเย็นตะเวนกำลังร้อนร้อน นกกาจะลากับก่อนบินล่อนคู่เคียงกันมา
น่าเสียดายครับท่านผู้ชม ในช่วงหัวค่ำนี้ น้องนิวติดธุระต้องไปเก็บเกี่ยวข้าวก่อน แต่เป็นโอกาสดีครับ ให้เราได้พูดคุยกับพี่ขวัญชิดโพกระสัง ผู้ที่ให้ที่พักพิงกับทีมงานเชฟกระทะซอดของเราล่ะครับ
เอาหลังจากที่เราไปใส่บ่วงมาเสร็จแล้วครับพี่น้องนะครับ เพื่อที่เราจะรอเวลาไปยามในรุ่งเช้าของมื้ออื่นเนาะนะครับ ว่าสิได้หนูตัวใหญ่ส่ำใดแล้วก็สิได้หนูหลายปานใดมาประกอบอาหารในรายการเซฟกระทะซอด ซึ่งในภาคค่ำของมื้อนี้ครับทีมงานเฮา นะครับก็สิได้มา อ่ารู้จักกับการเฮ็ดอาหารพื้นบ้านนะครับซึ่งอยู่ที่บ้านตาตานะครับตำบลโพธิ์กระสังอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เคยเฮ็ดละคร นะครับหรือว่าเฮ็ดหนังสั้น เกี่ยวกับเรื่องของอ่าวัฒนธรรมของชาวส่วย นะครับหนึ่งในเรื่องของกวนกวยส่วยบ่ลืมชาติ นะครับ มื้อนี้ทีมงานเฮาเซฟกระทะซอดครับได้มาร่วมอาศัยได้มา อ่า พักพิงนำอ้ายชายนะครับ นั่นก็คือพี่ขวัญชิด มื้อนี้อ้ายชายเฮาเพิ่นก็นั่งอยู่นี่แล้วนะครับ พี่ขวัญชิดครับสวัสดีครับพี่ชายครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้สิพาน้องเฮ็ดหยังแน่นอครับ กินแลงมื้อนี้
ครับมื้อนี้เมนูนะครับก็คือเมนูจากหนังสั้น
ครับ
นะครับภาพยนตร์ของหมู่เรา
ครับ
ก็คือเมนู
แกงไก่ใส่หยังเกาะ
แกงไก่ใส่กล้วยนะครับหรือว่าในหนังเราสิใช้ว่าเบะรวยใส่เปลียด
ใส่กล้วย เบะด้วยใส่เปรียด
ครับแม่นแล้วครับเบะรวย
<laughs> สำเนียงพอได้อยู่บ่ครับ
ครับโอเคพอได้อยู่ครับเบะรวยใส่เปลียด
<laughs> บัดนี้เรามีหยังแหน่อ้าย อ้ายลองแนะนำเบิ่งครับ วัตถุดิบในการปรุงแล้วก็วัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบหลักในการเฮ็ด
ครับก็
อ่า เริ่ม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 จากตัวนี้ก่อน
หลักๆเลยเนาะครับชื่อมันบอกว่าแกงไก่
แกงไก่
แน่นอนต้องบ่แม่นต้องบ่แม่นเป็ด
ครับ ต้องบ่แม่นนก
แม่น <laughs> ครับนี่ก็คืออันหลักก็คือไก่นะครับนี่คือ
<laughs> ครับภาภาษา ภาษากวยเพิ่นว่าเอิ้นหยังเกาะครับ
รวย
ดรวย
ครับรวยคือแปลว่าไก่อยู่แล้วครับรวย
ดรวย แล้วอย่างที่สองครับอ้าย
แกงไก่ใส่กล้วย
ใส่กล้วย
อันที่สองก็ต้องเป็นกล้วย
กล้วย
แน่นอนมันต้องบ่แม่น
ต้องบ่แม่นบักขามหรือว่าบ่แม่นบักส้ม
แม่นครับกล้วย
ครับ กล้วย
นะครับนี่คือกล้วยเป็น
อันภาษา ภาษา
อ่าภาษากวยเรานี่สิเอิ้นว่าเปลียด
ครับ เปรียด
ครับรวยนี่มันสิมีอยู่สองนะครับคือสำเนียงเป็นกวยกับกุย
ครับ ครับ
ถ้ากวยเพิ่นเอิ้นว่าปลีด
ปริด
ปลีดครับแต่ภาษากวยนี่ถ้ากวยนี่สิว่าเปลียด
ปริด ครับ
นะครับแต่ว่าเว้ากันรู้เรื่อง
ครับ
ครับอันอันที่สองนะ
เปรียดคือกล้วย
ครับอันที่สอง
อันที่สามนี่ก็คือครับ
อ่าอันที่สามก็เครื่องเทศทั่วๆไปนะครับนี่หอม
เครื่องเทศทั่วๆไป
ครับโหระพาทั่วไปนี่แหละครับ
ครับ
ทั่วไปนะครับตัวนี้แล้วก็สิมีพริก
พริก
นะครับ
อัน อัน อันส่วยเพิ่นเอิ้น อันส่วยทางพี่เพิ่นเอิ้นคือกันบ่ครับ กล้วย กล้วยนะ
กล้วยเพิ่นเอิ้นว่าเต
เด
เต
เท
ครับ
โอ้ เท
เต
คำที่สามครับ <laughs> คำที่สามของมื้อนี้ เท
เตอ้าว
อันเผ็ดฮอดจักโมงอ้าย เผ็ดฮอดตีสองอยู่บ่พริกรุ่นนี้
โอ้ยแล้วแต่ผู้กิน
โอ้แล้วแต่ผู้ลางคน
แม่นครับ
<laughs> อัน อันนี้ล่ะครับ
อันนี้ก็ส้มครับส้มกับส้มมะขาม
ส้ม ส้มมันสิมีส้มใบบักขาม
แม่นครับ
สิงไค
แม่นหัวสิงไค
ครับ แล้วก็หัวข่า
หัวข่าครับตัวนี้
อัน อันบักขามนี่เพิ่นเอิ้นหยังครับภาษากวย
ปิล
อิหยังเกาะครับ
ปิล
ปริน
ปิล
เอ็ก เอ็กซิเดนต์คนนี่มันต้องให้อันนั้นนะครับพี่น้อง เอ็กซิเดนต์หรือว่า accent
ครับ
<laughs> สำเนียงเรามันอิหยังเกาะครับ
ปิล
บริน
ครับตัวนี้ตัวนี้คือกวยสิเอิ้นปิลแต่ว่าถ้าเป็นกุยเพิ่นเอิ้นเบล
โอ้ บิน ครับ
ครับ
บัด บัด บัดนี้หัวสิงไคล่ะครับ
อ่าตะแวล
หัวสิงไคนี่เพิ่นเอิ้นตะแวน
ตะแวล
ตะแวน
ครับ
อ๋อ รายการสุดท้ายที่ขาดบ่ได้ก็คือ แนวปรุงรส
แม่นเพิ่นว่าหยังครับตัวนี้
อันนี้บ้านผมเอิ้นปลาร้า
ครับ
ครับ
ปลาแดกครับ
ครับ โอ้ ทางพี่เอิ้นปลาแดก
อ๋อ <laughs> ครับ
<laughs> กินแล้วเมื่อยนะครับ
โอ้ปลาแดก
ปลาพาลานะ <laughs> บัดนี้ผมสิเป็นลูกมือให้อ้ายบอกเด้อครับว่าวิธีการเฮ็ดสิเริ่มจากอิหยังก่อน
ปลาร้าปลาปลาร้าอ๋อครับ ครับ
นะครับ เล่าเล่าครับ
โอ้แล้ว
นี่ลองลองลองซิมเบิ่งครับว่ารสชาติครับ ว่าสิกินนอนๆก็สิบ่บ่ได้กินแต่ว่ามันค่ำแล้ว
โอ้กินห่อนๆ ครับ
<laughs> ตอนนี้ตอนค่ำบรรยากาศก็หนาว
แม่นครับ โอ้ยอย่าพาอย่าพาอย่าพา อย่าพากิน
อ๋อ เอามันสิลวกปาก <laughs> โอ้ยบ่ได้มันใส่มุกเนาะ โอ้ยแซ่บหลายครับ
ตัวกันเนาะ
เอาวันนี้ผมก็สิพาพี่น้อง ให้เซฟกระทะซอดเฮาตักกินต่อได้บัดนี้
แม่น
ครับกินแล้วก็สิอาบน้ำนอน
แม่น
วันนี้ก็สิไปมื้ออื่นตื่นแต่เช้าครับตื่นก่อนไก่
เอาเข้าไปจังซั่น
ตื่นก่อนไก่ตัวเฮาไปยามบ่วงหนูครับ
ผมบ่แม่นตื่นก่อนหนูบ่
โอ้ตื่นก่อนหนูก็บ่แม่นครับเพราะว่าหนูมันติดบ่วงก่อนเฮา
โอ้โห ให้บ่ได้จังซี่
ครับ วันนี้เฮากับพุ่นละรุ่งสางรุ่งเช้าพุ่นละ ครับครับตื่นยามเช้าๆไปบรรยากาศหนาวๆล่ะไปยามบ่วงหนูเพื่อได้หนูตัวใหญ่ๆมาประกอบอาหารในรายการเซฟกระทะซอดพ้อกันพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
แม่น ครับ
ท่านผู้ชมครับ เรามารู้จักหนูนากันก่อนนะครับ หนูนาจัดว่าเป็นสัตว์ฟันแทะจำพวกหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในท้องนา หรือพื้นที่เกษตรกรรมต่างๆ ซึ่งจัดว่าเป็นศัตรูพืชสำคัญอย่างหนึ่ง หนูนามีอยู่ห้าประเภทคือ หนูนาใหญ่ หนูนาเล็ก หนูป่ามาเล หนูนอร์เวย์ และหนูจี๊ด ซึ่งที่เรานำมารับประทานนั้น เป็นหนูนาใหญ่ ซึ่งมีน้ำหนักตัวเต็มวัยประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กรัม ขนด้านหน้าท้องมีสีขาวครีม ส่วนขนด้านหลังมีสีน้ำตาลแซมดำ หนูนาจะอาศัยขุดรูตามคันนา พบมากตามท้องนาแถวภาคอีสาน ซึ่งเป็นศัตรูพืชสำคัญของพืชข้าวและพืชไร่ล่ะครับ
นะครับพี่น้องครับหลังจากที่เราได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับนั่นก็คือหนูนาซึ่งเรารอทาตั้งแต่มื้อวานครับจนฮอดมื้อนี้เช้าของมื้อใหม่นะครับได้แต่รอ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 สมคำเพิ่นเล่าเพิ่นลือครับสมคำเพิ่นว่าเพิ่นคุย <laughs> มาบ้านเฮาอ่าหนูยังหน้ายังหลายเนาะนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ได้มาจากธรรมชาติอีหลีครับนี่ก็คือวัตถุดิบที่เฮาได้มาครับหนูนาตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่ นะครับ
เนียนเลยนะครับน้องกั๊ก
มื้อนี้น้องนิวก็สิมาเฮ็ดเมนูครับมื้อนี้น้องนิวสิมาเฮ็ดเมนูอิหยังเนาะครับ
เมื่อเช้าตื่นไม่ทันน้องนิวละสิ น้องนิวแอบไปเก็บแวด
กะเพราหนู
ผัดกะเพราหนู
หรือบ่วงดักหนูก่อนทีมงาน
ครับ
นี่แหละครับวัยรุ่นพันธุ์แท้ไม่แคร์อากาศหนาว
ผัดกะเพราหนูแล้วก็อีกหนึ่งเมนู ขัวขัวหนูนา
นอนดึกตื่นก่อนทีมงานเรา
ขัวใส่หยังแหน่ใส่หม้อ
จับหนูตั้งเตานึ่งข้าวรอทีมงาน เอ้า
<laughs> ใส่กระทะเนาะ
งั้นไปต่อกับเมนูหนูนาในช่วงเช้ากันเลยครับ
แล้วก็มี
มาถึงเมนูแรกในวันนี้ครับ เป็นผัดเผ็ดหนูนา วัตถุดิบมีดังนี้ หนูนา ใบกระเพรา น้ำมันปาล์ม พริก กระเทียม หอมซอย น้ำปลา ใบมะกรูด รสดี และกระชายครับ
อันดับแรกก็สิเริ่มเฮ็ดจังไดก่อนนี่
ครับ ครับ
สับหนูเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องมาเบิ่งกันครับวิธีการสับหนูบัดนี้ ให้น้องนิวเป็นเป็นผู้เฮ็ด เพราะว่าอ้ายก็บ่ชำนาญการในการเฮ็ดคือกันตัวนี้ หางหางหนูนี่เขาซับใส่กัน หางหนูกับซับใส่กัน นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าหางหนูนะครับ หนูบ้านนี่หางสิเป็นแนวนี้แต่ว่าหนูในเมืองนี่บ่มีหางครับ หนูในเมืองใส่แต่เขี้ยว หน้าแปรร้ายแปรไรหนูในเมืองก็ได้ หลังจากที่น้องนิวสับเสร็จแล้วเนาะขั้นตอนต่อไปก็คือ การข้างกระทะแล้วก็เทน้ำมันใส่ครับเพื่อให้น้ำมันนี่เดือดพอประมาณน้ำมันนี่น้ำมันหยังน้องนิว
น้ำมันปาล์มครับ
น้ำน้ำมันปาล์มนะครับอยู่จังหวัดอื่นอาจสิบ่มีนะครับน้ำมันนี่เพื่อว่าน้ำมันปาล์มนะครับ สารสกัดจากปาล์มอย่างดีนะ <laughs> มาศรีสะเกษต้องบอกว่าสารศรีสะเกษ เอาวันนี้ผมจะใส่น้ำมันนะครับ หลังจากที่ปรุง นะครับแล้วก็ผัดมาได้พอประมาณ ตอนนี้เนื้อหมูกับเอ้ยเลือหนูกำลัง เปื่อยเนาะกำลังสุกได้ที่เฮาสิมา เบิ่งเฮาสิมาซิมกันว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บ เอาลองลองซิมน้องนิว แซ่บบ่ โอ้แซ่บ
แบบครับ โอเคเลย
เงมะพานครับ ผัดหนู นั่นแหละครับเสร็จลงไปแล้วครับพี่น้องเมนูแรกนั่นก็คือ
ผัดกะไน
ผัดกะไน
ครับ
ผัดกะไนนี่คือผัดหนูนาผัดกะเพราหนูนาบ้านเฮานี่แหละครับ กินแล้วมันซื้อว่าจังไหน
เอ็มแมลง
เอ็มมาแรงนั่นก็คือแซ่บแซ่บหลายๆ <laughs> ภาษากวยบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นกันวันนี้เฮาสิมาเมนูที่สองครับคือเมนูอิหยัง
ขัวหนูครับ
ขัวหนูนาครับเฮามาเริ่มกันตอนแรกกันเลย
ครับ
มาถึงเมนูที่สองครับ เป็นคั่วหนูนา วัตถุดิบมีดังนี้ครับ หนูนา หอมแดง พริก กระเทียม หัวสิงไคหรือตะไคร้ ใบมะขาม ใบแมงลัก รสดี น้ำปลา และสุดท้ายครับ เกลือครับ
นิ้วสิขวบไอ้คนเนี่ยมันเข้ากันประมาณประมาณใส่เวลาจักนาทีครับ
สองนาที
สองนาที สองนาทีนี่พอประมาณเนาะ พอประมาณเอานิ้วขวบไปได้สิล่ำให้ฟังมัน เขาก็บรรยากาศฤดูการ เก็บเกี่ยวนะครับ บ้านนอกบ้านนาเฮาเพิ่นก็อาศัยฟังลำ ให้คนลำให้หมอลำมาลำให้คนทั้งศรีเกษทั้งกวยฟัง ฟังเข้าใจบ่ เข้าใจเนาะ
ครับ
เดือน เมษาฤดูร้อน ลาชีวิตคนลงดอนถึงยาม ฮ้อนเออแดดแจ้ โอ้ยแบกเอาแหควางควางเออไอ้สงสัยแหแหนี่บ้านเฮาเบิดจังได
เนี่ยครับ
แหแหแหทอดปลานี่นะ
สำนันครับ
สำนัน
ครับ
สำนันมันนี่ของเฮาใส่กบใส่เขียดล่ะ
เตราะครับ
ตระ
เตราะ
ตระ
ครับ
อืมตระ ของนี่เพิ่นว่าตระ
ครับ
สำเนียงก็ต้องได้มีมีรอเรือหาลิ้นนำแม่นบ่ ตระ
เตราะ
พร้อมทางน้องและพี่ก็จับกลุ่มร่วมกันกลุ่มหนุ่มสาวสุขสันต์ผ่านมายังจำได้ นี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับ วัตถุดิบที่เราหามาแล้วเอามาแปรรูปเป็นอาหารนะครับ นั่นก็คือ ผัดหนู ผัดหนูนาแล้วก็ขัวหนูนาครับ ซึ่ง เป็นผลผลิต ซึ่งเป็นอาหารแปรรูปที่เราไปหามาเมื่อวานนี้นะครับ ในการนี้อาหารพื้นบ้านนะครับ ซึ่งอาทิตย์หน้าเฮาสิไปซอดนะครับเฮาสิไปแปรรูปอาหารเฮาสิไปหาเมนูเด็ด อยู่บ่อนใดนะครับ ให้พี่น้องโปรดติดตามกันแล้วกันนะครับบ่ว่าสิเป็นทาง YouTube นะครับบ่ว่าสิเป็นทางเพจของเซฟกระทะซอดนะครับให้พี่น้องไปกดไลค์ไปกดเบิ่งนะครับ ติดตามผลงานของรายการเฮาไปเรื่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับมื้อนี้ทิ้งท้ายไว้นะครับกับพญานะครับ เพิ่นว่าขั้นบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกลพี่น้องเอ้ยขั้นบ่ไปหาเฮียนก็บ่มีความรู้นะครับแต่ขั้นมันมีความรู้แล้วอย่าถือโตวอดดงครับให้ลงมาสู่พื้นยืนดินได้ซ้ำทุกคนสำหรับมื้อนี้ผมนะครับเอกรวีธีรพันธ์ครับพร้อมด้วยน้องนิวนะครับ ชาวหมู่บ้านตาตาเนาะตำบลโพกระสังอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับลำลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้นะครับสุขสบายดีพ้อกันในโอกาสหน้าสำหรับทริปนี้ สวัสดีครับ